สวัสดีนะ เอฟ ซี ยูยี่ยูยี่ยูยี่ ฝนตกนะพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ย ดู ฝนตกเฉยเลย ตอนนี้ก็ฝนตก อย่างหนักใน เอฟ ซี หลังจากเมื่อเช้ารดน้ำต้นไม้ นะฝนก็ตกลงมา เก็บพงเก็บผ้านะฮะให้เรียบร้อย โอ้ฝนมันสาดนะนี่ นั่นมันอยู่ไหนอะฝามันนะ
มาอะไร นี่นะเกิดอะไรขึ้นได้ทุกคนลุกมาเลยเมื่อฝนตก
พอดีว่าฝามันมันมีฝาอยู่
โอ้มาตรฐานนะเนี่ยมาตรฐาน
ใช่ โอ้ว่าจะว่าจะทิ้งอยู่เห็นเอฟ
โอ้มาตรฐาน
นี่ ตัวไหลตัวไหล
ถอดเสื้อก็ไปหมดเฮ้ยเปิดไหล่อ่ะ
ใช่มันเป็นเสื้อเปิดไหล
สองข้างเลยพี่พ่อ ไม่เหมือนเลยสิ เฮ้ย
มันมันโชว์ไหลอ่ะ
นี่หลังจากพี่นายบอกว่าหลังจากไปรดน้ำต้นไม้มา
ใช่เมื่อเช้ารดน้ำต้นไม้ใหญ่เลย
ใช
ฝ่นก็เลยตก
ฝนก็เลยตกเลย
จริงๆหน้านี้ฝนมันน่าจะต้องตกทุกวันนะ
ใช่แต่ว่า
หน้าฝนน่ะ
แต่ว่ามันแรงไปสองสามวันแล้วเนาะ
โดยปกติทุกทุกปีมันจะตกตอนกลางคืนเนาะเกือบเกือบทุกวัน
ใช่ จะตกต่อเนื่องกันเลยค่ะไม่เกินครึ่งวันอ่ะ
อ่า วันสองไม่น่าจะเกินวันหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่มันจะตกทุกวันแต่ปีนี้รู้สึกว่าไม่กล้าปลูกต้นไม้เลยผมปลูกปลูกต้นตะขบยังตายเลยตายหมดเลย กะว่าฝนตกแล้วก็เลยปลูกต้นไม้ที่ไหนได้ ตายพี่น้องเอ้ย
ส่วนพี่แดงต้องดีใจนะเพราะว่าเห็ดจะได้ออกใช่จะได้ไปเก็บเห็ด
อืม
พี่แดงดีใจตลอดเลยพี่แดง
อันนี้ก็ย้ายเตานะ เอฟ ซี ว่าเตามันโดนฝนไม่ได้
ถ้าโดนฝนก็จะผุเนาะ
อืมตัวนี้ไม่ย้ายเพราะว่ามันมีหลังคาผมออกแบบให้อย่างดี ใช่
ทำไมต้องมาตกวันที่เราซักผ้าด้วย
ไม่เป็นไรซักตากข้างในก็ได้ยกไอ้นั้นมา
ไม่พ่อหนูซักผ้าหรือเปล่า
ข้างใน อันนี้ก็ซักผ้าพอดีนะ เอฟ ซี ก็น่าจะฉลองเลย โอ้นี่เตาใหม่แล้วนี่เนาะไปเอามา
ใช่ตามมา
อืม
ซื้อมาใหม่ อะไรถูก เออตกลง
โอ้ฝนตกดีมากเลย เอฟ ซี มวลน้ำมหาศาลมาแล้วพี่น้อง มวลน้ำมหาศาล ขอให้ตกหนักๆเพราะอะไรรู้ไหม
ได้ไปเอาปลาใช่ไหม
ใช่เอาปลา เอาเห็ด
เอาปลาไว้เอาปลาแดดเดียว
อ่า ใช่เฮ้ยได้ข่าวว่าจะเปิดโรงงานปลาแห้งบ่
โน่นเจ้าของโรงงานอยู่
<laughs> เฮ้ยโรงงานปลาแห้ง นี่มีหวังแล้วนี่ โรงงานปลาแห้งเริ่มผลิตได้เลยนี่ ตั้งตั้งบริษัทได้เลย ทำโรงงานปลาแห้งได้สบาย เอฟ ซี แบบนี้ โอ้ฝนตกดีมากเลยวันนี้ ดู เอฟ ซี
อยากนอนแบบร้อนมาหลายวันแล้ว
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
เพราะฝนไม่ตก
ฝนมันไม่ตกแล้วมันทำให้ต้นไม้เริ่มจะแบบเฉาๆแล้ว อืมเดี๋ยวไปดูมวลน้ำข้างหน้า
ฮะ ลงน้ำเหรอ
โอ้โหหมาสบาย
ต้องมาหลงก็จะเข้ามาประจำที่ประจำของเขานะทุกคน
อืม นี่นี่สิโอ้ฝนตกดีฝนตกดี อย่าบอกนะว่าตกแค่นี้ <laughs>
เหมือนฝั่งนี้จะมืดฝั่งนี้จะสว่างเลยที่มีก้อนเมฆดำ
มัน เห็นบ้านปอนก็รู้สึกว่าตก
ฮะ
เห็นปอนมันทำคลิปบอกว่าฝนตกอยู่
อ๋อ
ใช่ แสดงว่าตกมาจากตรงโน้นเห็นเขาตกตั้งแต่เช้าแล้ว
เพราะว่าเมื่อเช้านี่ตื่นมาจะมืดอยู่ฝั่งด้านนู้น
อืม แสดงว่ามันเพิ่งจะมาจากโน้นฝนเนี่ยมามาถึงเรา นี่ เอฟ ซี อย่าบอกนะหมดหมดแค่นี้ ยังพื้นยังไม่ได้เปียกเลย
เสียงเบาลงแล้ว
ดู เอฟ ซี พื้นเกือบชุ่มนะ ยังไม่ได้เปียกเท่าไหร่เลย
เดี๋ยวมันจะมารอบรอบสองหรือเปล่า
ดูนะท่านผู้ชม ฟ้ามืดฟ้ามัวมา
ก็ต้นไม้จะชุ่มฉ่ำนะคะหลังจากเริ่มตกมาหลายวันละ
ใช่สังเกตดูต้นตะขบนู่นเห็นไหม
ต้นตะกบใช่ค่ะ ไม่รอดไม่รอด
โน่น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  ตายแล้วนะ
เลยฮะต้นนู้นจะตายแล้ว
ตายแล้วแล้วก็ต้นหลังรถก็ตายแล้วต้นโน้นที่ปลูกริมริมก็ตายหมดแล้ว สิบกว่าต้น
ต้นนู้นก็ตายละ
ตายหมดเลย
ใช่เดี๋ยวอีต้นเดียวจะตายอยู่เนี่ย
ต้นนี้มัน รดน้ำนะ ถ้ารดน้ำมันไม่ตายแต่ถ้าปลูกแล้วไม่รดน้ำเลยตาย
อ๋อ เพราะว่าไม่ได้รดก็เลยตาย
ผมเห็นว่ามันตกทุกวันไงผมก็เลยเอามาลงดินเลย ที่ไหนได้ไปหมดเลยไม่ไม่เหลือชีวิต เออถ้ามันติดแล้วก็คือจบ
ต้อง เป็นปลูกต้นไม้แน่ๆเลย แต่ตอนนี้ก็ลงเม็ดเนาะแต่ว่ายังส่งไม่ลง
อ่ะเอฟ ซี ท่านนะก็ มีฝนตกเล็กน้อยนะฮะ ไม่รู้มันจะตกนานแค่ไหนอะนะ ยูยี่ยูยี่ยูยี่ ลงลง
นี่
ยูยี่
ได้กลิ่นใช่ไหมถึงมา
ยูยี่ยูยี่มามา
เฮ้ย
มาทุกวันอยู่นี่นะ นางมาทุกวันนะ ตามเลย ไม่ไม่มาสุดตั้งแต่วันนั้นเนี่ยที่ไปใส่ไว้ในตู้ยังเหลืออยู่นิดๆเลย
เฮ้ย
ปลาส้มมันต้อง
มันไม่ให้ขึ้นรถมัน เอฟ ซี
อ่านดูที่
มันมันมันห่วงรถมันไม่ยอมให้ขึ้นรถ
อ้าว
อ่านอนนอนด้วยกัน นอนด้วยกันนอนด้วยกัน นอนด้วยกัน
แกล้งอาหลงอะ
นอนด้วยกัน
อาหลงไม่ให้ขึ้นนะนี่นี่นี่จะกัด อันนี้คือการกัดของอาหลงนะคะทุกคน เขาจะไม่งับนะอาหลงนะเขาจะทำแงบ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 แบบเนี้ย
หาเฮาหาเฮาให้
อ๋อหาหาเหรอ เหมือนจะไม่มีอะไรทำแล้วแกล้งหมาตอนนี้
เราก็ว่าจะไปหาเห็ดนั่นแหละ เราไม่ได้ถ่ายเห็ดแล้วเนาะเมื่อวานไม่ได้ถ่าย
เฮ้ย <laughs> ไอ้นี่ไม่กล้าขยับตัวเลย ไปแล้ว
แล้วก็วันนี้เราก็มีโครงการนะว่า
อ่ะ เอฟซี
จะไปหาเห็ดนะทุกคนแต่ว่าฝนตกเราก็เราก็ต้องจะดูฝนก่อน แล้วก็อยากจะไปสวนอินทผลัมจะไปวันไหนพี่นาย
อยากไปวันนี้แหละ
อืมเดี๋ยวรอปอนก่อนก็ได้
เหรอ
เห็นปอนอยากไปอยู่
อืมเรามีโครงการจะไปไหน
นี่สวนมันก็อยู่ตรงใกล้ๆนี่ เอฟ ซี
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เหรอ
ใช่สวนกล้วยเนี่ย
อืม
มีอินทผลัมเยอะอยู่
ใช่เดี๋ยวเราจะรอดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง
โอเคครับเอฟซี ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ